แนวทางกับหลวงปู่สุขกันนะครับ กราบนมัสการครับหลวงปู่
อ้าวสาธุเจริญพรเจริญพรเจริญพร
ครับ
โอ้
หลังจากที่ผมมา ขอโชคขอหมานกับหลวงปู่ในงวดที่ผ่านมานะครับงวดตั้งแต่งวดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ ที่ปู่เฮ็ดน้ำมนต์ให้ก็
อืมอืม
ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด
ออกเลยนี่หลวงปู่บรรลุได้นี่
นะครับ ครับผมมื้อนี้
เลข
กลับมาขอโชคในงวดวันที่
อืม
หนึ่งสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ
อืมอืม
จะขอ
พี่น้อง เอฟ ซี ให้ตามหลายเนาะ
ครับ
หลังจากงวดนั้นเขาบ่ได้มาเด้
บ่ได้มากับบ่ได้มาหลายงวด
เออ เว้น เว้นไปหลายงวดอยู่
อืมอืมอืม
จะให้ปู่เฮ็ดน้ำมนต์ให้ครับผมมื้อนี้
อืม
ครับหาได้โชคได้หมาน
อืม
หาเป็นจังบุญ อ่ะนะครับผมอหย่างนั้น โอ้ตัวเลขเพิ่น
ผู้ใดจุดธูปไว้เนี่ยปู่
มาจุดไว้ตัวน่ะ
เขาจุดได้หมู่บ้านเออมือมือเช้านี่ก็มี
โอ้จุดมื้อเช้านี่
ขอบารมี ปู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่มหาราชทั้งสี่ วิรุฬหกวิรูปักษ์ทัศรเวสสุวรรณ ปู่ฤาษีร้อยแปดฤาษี เตาไฟ ผู้มีอำนาจ เทพเทวดาภูมิเจ้าที่ วันนี้ลูกหลานมาขอ โชคลาภเด้มาขออือ ขอขอโชคลาภขอปัจจัยขอ สุขสิ่งทุกอย่างอ่ะเกี่ยวกับโชคลาภขอให้ลูกหลานได้สมความปรารถนาเออขอให้ได้เด็ดๆเลยเด้อปู่เด้อ ปู่ฤาษีเด้อทั้งหมดเทวดาทั้งหมดสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อ มีใครจุดบ่ที่ จุดคนเอออธิษฐานแล้ว
จุดธูปไว้ก่อน
อธิษฐานแล้ว
จุดธูปไปก่อน
จุดถูกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเบิ่งในน้ำมนต์
จุดธูปแล้วก็
เออ
ปู่อีกเทื่อนึง
ครับผมอ่ะเดี๋ยวจุดธูปก่อนนะครับ
จุดถูกไปเลยเดี๋ยว
เข้ามาแล้วก็
อืมอืม
ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อนะครับผมนะครับปู่สุขนะครับผมนะครับเป็นลูกศิษย์ของปู่ลูกพ่อของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ตาไฟ
อืม
นะครับตั้งแต่
เสียงดัง อืม
หลายตำนานนะครับผมนะครับจะได้ก็รอมึงนะครับเด้อว่า
อืม อืม
อ่างน้ำมนต์จะเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับผม
อืม
เลขธูปกับเลขเทียน
อืม
จะออกมาตรงกันหรือไม่
มันโกงกันมันนะอืม อืม
เอาละ
พอได้สร้างมาเที่ยวบ่ ขอเชิญเด้อปู่ฤาษี ร้อยแปดเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปู่เวสสุวรรณปู่มหาราชปู่มีทรัพย์มาก อืมขอโชคลาภ ให้แม่นๆให้ได้สมความปรารถนา ญาติโยมทุกคนเขาจะได้เจริญรุ่งเรืองทุกคน ให้ได้เด้อปู่เด้อเทวดาภูมิเจ้าที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดอยู่ในสวนป่าปฏิบัติธรรม ขอให้ <coughs> ปู่ได้เด้อลูกไข่เด้อ <coughs> ไข่เด้ออย่าลืม เอาให้ได้แม่นๆเลยหมด <coughs> นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังวันทิตวาข้าพเจ้าวาลาซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันทิตวาข้าพเจ้าวาลาซึ่งพระธรรมคุณังสังฆัง วันทิตวาข้าพเจ้าวาลาซึ่งพระสังฆคุณังอนังข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้านางพระธรณีนางพระคงคาพระเพิงพระพาย พระอิศวรผู้เป็นเจ้าฟ้าเธอจะลงมาประสิทธิพรใจข้าพเจ้าสิทธิมหาทิโสภควา ข้าพเจ้าเดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขอเชิญพระพรหม ลงมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขอเชิญพระนารายณ์ลงมาอยู่เบื้องบ่าขวาขอเชิญพระคงคามลายขอเชิญพระพาย มาเป็นลมปากขอเชิญพญานาคมาสร้อยสังวานขอเชิญพระการ มาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใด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 พูดได้ไปได้จะได้ติดเตียนทางขอเชิญครูข้าพเจ้า อัลลัมเลจะในเชห้าทั้งหลายแปดพระองค์จงพินามาช่วยตันนำปเวสติเอหิเพจลปาเวปฐาน เอเพจาโสเนมิสมาวังการสวังพุทธังรัตนังธรรมารัตนังสังฆังรัตภควาพระพุทธคุณังปฐมังคุณังปสังฆคุณังปสีรัตนตาเจ้าทั้งสามการชินสี พระชินราชศรีสักยะมุนีปสีสันเพชรเร็วการโหดลงเป็นวันดี กูจะเชิญพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระจตุโลกบาลพระมุขลาพระสารีบุตรพระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าเก้าโกฏเก้าล้านสิบแปดพระองค์ อันทรงพระสูตรพระวินัยพระปรมัตถ์ทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์สุนทเวสสุวรรณ เธอจึงให้กูมาส่งมงคลเป็นศรีสักยมุนีโคดมบรมบพิตรพระเจ้าผู้มีฤทธิ์เธอจึงให้กูมาสอนตัวกูฟังสมาคณราชแต่ใจกูมาบำลา ป่าพื้นที่ทุกตำบล เธอจึงให้กูมาพ้นหนสมบัติสมุทรกุศลได้คนบอกคนทอดคนทันเธอจึงให้กูมายก พระวิหารปันพระพุทธโลกเธอจึงให้กูมาไขโสปโลก ลงกดป่าตั้งสันลามนดเธอจึงให้กูมาตั้งโสแปลเป็นไรเธอจึงให้ไขรุตาน เธอจึงให้กูมาฟังอาถรรพ์ยกเทียนต่อราไทยกาลภาพต่างคน โอกแต่ยนตะลังหนังเธอจึงให้กูมาฟังต่อพระเมรุลงโลกเขียนปรากฏเธอจึงให้กูมาทอดน้ำ ทั้งหลายควรจะขับทางสีพุทธ ภายตามินดีกุมพันไอ้กุมแต่จึงให้กูมาครับอิติมาปันเธอจึงให้กูมาครับ อันมีดีทนทุกสารพัดสีต้องเล่งนี้ออกไปจากกูภรรยาของกูชื่อพระพรหมวิหารเป็นประธานของกูพระเวสสุวรรณ งามหนึ่งข้าพเจ้าขออารัตนาคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ขอจงนิมนต์ลงมาปักมารและเป็นสารจันตุต้นปานปานโตยันนิมนต์สับ พันโยจงลงมาทำลายล้างให้พ่ายแพ้โดยพระอาคม หาวิชาปัจจยสังขาราสังขาราปัจจยวิญญาณวิญญาณปัจจยนามรูปนามรูปปัจจยตระยตนะตระยตนะปัจจยปัสสะสัพพยเวทนาเวทนาปัจจยตัณหาตัณหาปัจจยอุปตนะอุปตนะปัจจยภวภวปัจจยชติชติชรา หรนังโสโหริเทโทขโทมนาตุปานังข้าพเจ้า ขออารัตนาคุณพระสงฆ์ข้าเจ้าทั้งเก้ากดเก้าล้านสิบแปดพระองค์ ขอจงนิมนต์ลงมานั่งตั้งสวดพระพุทธมนต์ มนตถาโตยถาคงคาโสตังปวัตติมารัตนปรัจติโส สังปรายุขังพานิจังปานาตามเรสุต สาลานังคันเนสังฆังสาลานังคัจฉามิโอมนะโมพุทธายะ โอมสิทธิชัยกร บวรนมัสการเธอจึงมาตั้งพงสมบัติดานเดชะพระบาท พระพุทธในบทสบงวิมานด้วยกัน เธอจึงมาปันมาแบ่งแต่ละแห่งแต่ละอัน พระอิศวรผู้เป็นเจ้าหน้าถึงแต่ไปจารุกรรมลงมาสาบสันในพื้นที่พิภพจบพระธรณีกูจะผสมด้วยมนต์อันวิเศษพระเจ้าจึงตั้งอุปเทศให้แก่กูและกูจะพ้นภูเขาภูเขาก็จะเท่าก็จะพ้นแผ่นดินแผ่นดินก็แยกแหลก
หนึ่งห้าหนึ่ง
บ่หนึ่งกับสี่
ทำลายกูจะพ้นฟ้าฟ้าก็กระจายคอนทางหกก็จะยกพระไตรปิฎก ท่านได้มาเป็นประกันจะดีเท่ากูจะพ้นไปแต่ละทีก็ตัด โอมทะเลทะมหาโอมทะเลมหาโอม ดังระดังสาตุงสัมปสังโลกลังเวทนาโลสู้แนวโลกลังเยตนังโลจิตตังนังจานะโม ข้าพเจ้าจะไหว้พระพุทธบาท พระมาตุลีพระศรีสวนผู้เป็นเจ้าเสด็จลงมาตั้งพระองค์การ พระธรณีสารอย่าได้มาผ่านต้อง เธอจึงให้กูมายักเกี่ยวบาระบงของที่ปกจนะปะคนนาเธอจึงให้กูมาตั้ง เบญจาจอนังโลงโกดป่าตั้งสัน ไม่ลังนางเลี้ยงที่ลุ่มเทียงที่ตะพานลงคำจอจับเรียนทำรวงรังไผ่ หักพังทับที่ทับแดนจังหวะเล่นไปว่าเรียนเสียงว่าเรียนกำลังข้างสันแตกทางขึ้นเป็นให้ขึ้นเท่าไฟสิงสังขังพุ่นพงมอนว่าควายเข้าจากหักคอนเข้าย้อนสารพสี ฟันฟอกฟันหักปักปัตุพี ฝันไล่ไม่ดี เงาหัวพิกลยิงชายผู้ขนนอนโกนนอนวางกลาง พี่น้องต่างกันลูกที่ลูกแดนแวนเป็ดไข่พี่ลำพี่หลอนตีก็เข้าไม่มาจิงจอกมาในวิ่งไรลงกำลังครับ อ้อสอพ่อตัวลังคางทับท่าน กลายเป็นนาควาลุอัสนพยาสมณะเจพามเบิกพระเนตรพระเตียงตังกอโลภาพ สลานังฟังเสาเกียรเสาทะลุงผีพุงใต้กันเสนียดจังไร เลื่อนไม่ไผ่ทางคงตีรักต่อใต้ดีก็เดินทันทางฝังน้ำหักเต้าเลื่อนยอกแต่แยกทางอาสนพยาตัด ไม่ในป่าหนึ่งกาชลปฐมมดคนกดตนไม่ถึงเป็นถึงไฟเที่ยวถึงเงินทอด งาช้างเทียนทอดออกข้านเขื่อนชีพุทธังมัจจิตธรรมังมัจใจ โลกภัยทั้งหลายวินาศสันติพุทธังมัจจิตธรรมังมัจใจศัตรูทั้งหลายมัจใจ โรคภัยทั้งหลายวินาศสันติอปมจุติมาสร้างเฮป่าโซกินทางผู้จังกเลสังเทศนังสุตวาสัตตะ อายุปวัตตติติ
สา
หาหนึ่งกับหาศูนย์ดิ
นี่ดิหาหาหา
ครับ
ไส
อืมหาหนึ่งหาศูนย์
นี่หานี่หาพี่น้อง
อืม
อืมหาหนึ่งหาศูนย์
โอ้นี่หายดีครับพี่น้องตรงกับเลขทูบเลยนี่
หาหนึ่ง
อืม
คุ้มกันเดียวติ
เด็กเด็ก
ครับ
ครับ
ทูบหนึ่งหาหนึ่ง
หนึ่งหาหนึ่ง
ที่แรก ที่แรกเกินหาหนึ่งหาหนึ่งชัดเลยหาหนึ่งกับหาศูนย์ชัด
อืม
ที่แรกอะ
พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับแคปหน้าจอมึงครับผม
เอาหาพี่น้องเห็นเป็นตัวใด
แคปหน้าจอแคปด้วยครับเด้อนะครับแคปหน้าจอแคปได้เลยนะครับ เป็นแนวทางเด้อหาหนึ่ง
นี่
นะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณามึงนะครับ
นี่เลยเขาถ่ายได้ในงานหนึ่งนี่เนาะ
มักบ่ปูปูมักบ่
เออเขาถ่ายได้นี่
ตัวท่า
เนาะเขาถ่ายเยอะ